ห้า บริษัทที่มีความสามารถในในการทำกำไรสูงก็คือมีความสามารถ สร้าง อาร์ โอ อี เยอะๆ คือ Return on Equity นะครับก็คือเอากำไรหารด้วยส่วนผู้ถือหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นสร้างกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์พูดง่ายคือเราจ่ายเงินซื้อหุ้นไปแล้วเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์บริษัทไหนที่มี อาร์ โอ อี สูงและยืนอยู่ได้ในระยะยาว ไม่ปรับลดลงไม่ผันผวน ถือว่าเป็นบริษัทที่จะมี valuation ที่ดี อัตราส่วนนี้จะเป็นอัตราส่วนที่สำคัญมากสำหรับการกำหนดมูลค่าหุ้นยิ่ง เอางี้ ราคาหุ้นจะขึ้นได้จากกำไรที่เพิ่มขึ้น และจะขึ้นได้มากเป็นเด้งๆกว่ากำไร เช่นกำไรโต ห้าเปอร์เซ็นต์ราคาหุ้นควรเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะยาวถูกป่ะ แต่ถ้า อาร์ โอ อี เพิ่มขึ้นด้วย ราคาหุ้นมันจะขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์คือมากกว่ากำไรสุทธิ เพราะด้วยความสามารถในการทำกำไรที่สูงขึ้น เขาจะไปซื้อขายที่ พี อี สูงขึ้น เขาจะไปซื้อขายที่ Price to Book Value สูงขึ้น จากเดิมซื้อ หนึ่ง เท่าไปซื้อ สอง เท่า จากเดิม ห้า บาท คุณไปซื้อได้เลย สิบ บาท มันเด้งขึ้นไปเลย เพราะความสามารถในการทำกำไรของเขาดีขึ้น แต่ถ้าความสามารถในการทำกำไรเท่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม แต่กำไรเขาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หุ้นเขาก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในระยะยาวนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าในบางปีมันมันเหวี่ยง แต่ในระยะยาวมันก็สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าเขาทำกำไรในระยะยาวเติบโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าความสามารถในการทำกำไรของเขาเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ ดีไม่ดีก็ราคาหุ้นเขาจะขึ้นจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเป็นปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะเขามีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้น นี่คือความสำคัญของ Return on Equity เวลาคุณวิเคราะห์หา value investor แบบวอร์เรน บัฟเฟตหรือแม้กระทั่งอาจารย์นิเวศก็ดูอัตราส่วนนี้ ไม่รู้ไม่ได้ เพราะมันเป็นภาษาทางการเงิน ถ้าคุณจะเป็นนักลงทุนสไตล์ value investor จำเป็นต้องรู้ อัตราส่วนที่ผมพูดมาทั้งหมด ผมขอแค่ ห้า อัตราส่วนทางการเงินนี้ก็พอ ไม่เอามากกว่านี้นะครับ ไม่ต้องไปลึกล้ำ interest coverage EBITDA margin อะไรของแม่งอะ cash flow operation discount cash flow cash flow per share อะไรที่นักวิเคราะห์พยายามพูดให้มันยาก ก็เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้พวกมึงอะไม่เข้าใจ พอพวกมึงไม่เข้าใจปุ๊บก็ต้องมาพึ่งกู ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันยากๆอะเป็นหน้าที่ของพวกเรา ผมชอบทำอะไรให้มันยากๆ เวลาไปคุยกับลูกค้างง คุณรู้ป่ะสไลด์เดียวกันเนี่ย เวลาผมพูดกับนักลงทุนรายย่อยอะผมก็จะพูดอีกแบบนึงนะ สไลด์เดียวกันนะ ผมก็จะพูดนักลงทุนผมจะพูดให้มันง่ายที่สุด เวลาผมไปคุยกับกองทุนน่ะ ที่เป็น fund manager สไลด์เดียวกันนะโอ้แต่จะอธิบายแบบศัพท์เทคนิคโคตรๆอ่ะ มีสมกงสมการเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าทางนั้นน่ะเขาชอบฟังอะไรที่มันยากๆ เนื่องจากเขามีความรู้เยอะไง เราก็ต้องจัดไป ส่วนนักลงทุนรายย่อย เราไปใส่อะไรยากๆเขาจะฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้ แต่เรื่องเดียวกันเราต้องพูดให้เขาฟังง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นนักลงทุนไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิเคราะห์ถูกป่ะ แล้วนักวิเคราะห์ก็ไม่รวยเท่านักลงทุน คุณกำลังฟังคนที่เป็นนักวิเคราะห์ซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดประจำเลย ทำไมเราต้องเอาเงิน ของเรา เอาไปให้คนที่ไม่สามารถทำเงินได้ด้วยตัวเองบริหาร คุณเข้าใจประโยคนี้ป่ะ ทำไมเราต้องเอาเงินของเรา ไปให้ใครก็ไม่รู้ ที่ไม่เคยทำเงินได้ด้วยตัวเอง เฮ้ยแม่ง กูแทบถอนเงินแทบไม่ทันเลยนะ <laughs> กูแทบถอนเงินไม่ทันแต่แต่วอร์เรน บัฟเฟตกลับบอกว่า ถ้าคุณจะลงทุนหุ้นอเมริกา อย่าไปคิดเลยว่าจะไปลงทุนกองอะไร ลงทุน NASDAQ Index ไปเลย ลงทุน เอส แอนด์ พี Index ไปเลย ลงทุน Dow Jones Index ไปเลย ลงทุนกับ Index Fund ไปเลย ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าอันนั้นเนี่ยค่าบริหารไม่มี ค่าบริหารถูกมาก ไม่ต้องไปคิดจะเป็น Healthcare Group ไม่ต้องคิดว่าจะเป็น Technology Fund ไม่ต้องไปคิดว่าจะเป็น Growth Fund Dividend Fund ไม่ต้องคิด Index Fund ไปเลยอยากลงทุน อยากลง Global Index ลงเลย เอ็ม เอส ซี ไอ Global Index Fund จบ ไม่มีค่าบริหารต่ำมาก ถือซะว่าเราวิ่งตามโลกไปนั่นคือการลงทุนแบบเรารู้น้อย เรารู้เยอะเราก็ค่อยมาเลือกหุ้นแบบที่เราเลือกไง ขอแค่ห้าอัตราส่วน แล้วคุณเชื่อผมสิ ไปดูหุ้นต่างประเทศ สวยกว่าหุ้นไทยหลายเท่านัก และ พี อี ถูกกว่าด้วย เพียงแต่ว่าเราอาจจะกระเทือนเรื่องค่าเงินนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วง อย่าไปซีเรียสเรื่องค่าเงิน ถือซะว่าเรากระจายความเสี่ยงเรื่องค่าเงินนะครับ ไปลงหลายประเทศจีนบ้าง จีนเนี่ยคุณเชื่อไหม เหมาไถอ่ะ ซื้อเหล้าเมืองไทยไม่ได้ ซื้อเหล้าเมืองนอกเลย ซื้อเหมาไถที่เมืองจีน กำไรดีมาก ผิงอัน ผิงอันเดี๋ยวนี้เนี่ยเข้ามาในในในธุรกิจนี้แล้วนะเอ่อ healthcare แล้วนะ ผิงอันเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยในประเทศจีนนะ ที่ทำระบบ conference call กับหมอ แล้วในอนาคตเขากำลังจะทำ เอ ไอ คุยกับลูกคุยกับคนไข้ แล้วบอกอาการไป เอ ไอ จะคำนวณเลย และจ่ายยามาเลย ไม่ต้องมีหมออ้าวชิบหายแล้วหมอทำไงอ่ะ มีหมออยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับเขากำลังทำนี้แต่ว่ายังไงก็ต้องมีหมอ เพราะว่าหมอก็ต้องเป็นคนป้อนโปรแกรมมึง หรืออย่าง <laughs> แต่ถ้าเป็นโรคง่ายๆโอเค แต่โรคยากๆไม่มีทางถูกไหมคุณต้องตรวจเลือด เดี๋ยวนี้วิธีตรวจเลือดไม่ต้องอะไรแล้ว คือในเมื่ออ่อนเนี่ยเราตรวจเลือดทีเนี่ยในในอดีตนะแม้กระทั่งวันนี้เขากำลังพัฒนานะครับ ถ้าคุณถ้าเป็นคุณหมอถ้าผมผิดอะไรก็ว่าหน่อยเพราะว่าเพราะผมไปดูใน YouTube มา คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเขาเวลาเขาเขาดูดเลือดเราก็ดูเป็นหลอดๆใช่ป่ะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยแทบทุกโรคเลยอ่ะคุณเอานิ้วเข้าไปนิ้วเดียวแล้วจิ้มไปหยดหยดเดียวคุณตรวจได้หมดเลยทั้งเบาหวานทั้งอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกแค่เลือดหยดเดียว จริงผมไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่าจากไปนี้ไปแต่ก็น่าจะจริงนะเมื่อก่อนต้องใช้เลือดเยอะเดี๋ยวนี้ใช้เลือดนิดเดียวก็ตรวจได้เยอะในอนาคตแค่ยื่นนิ้วไปปิ๊ เอาตรวจได้หมดเลยเป็นโรคอะไรเนี่ยแล้วในอนาคตเขาบอกว่าเนี่ยไอ้เซอร์เจอร์บินไปลงทุนบริษัทอะไรอ่ะ ดี เอ็น เอ มีหรืออะไรอย่างหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าสามารถจะเปลี่ยนยีน ดี เอ็น เอ หรือยีนไม่รู้อ่ะ ดี เอ็น เอ อ่ะในเด็ก ใน เอ็ม บริโอ เด็กเลยอ่ะ แล้วให้เด็กเกิดมาเนี่ยไม่มีกรรมพันธุ์ไม่ดีของพ่อแม่ เช่น ไอวีเนี่ยหัวล้าน ลูกเกิดมาเนี่ยมีโอกาสหัวล้านสูง เพราะมีกรรมพันธุ์หัวล้านอยู่เขาจะไปดึงกรรมพันธุ์เนี้ยออกมา หรือไปเติมเข้าไปเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยหัวล้าน นั่นไงคือกฎหมายไม่ไม่ไม่เอาเสียงนี้จะไม่ใช่ ผมกำลังนึกจะถามเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เรื่องของมนุษย์มนุษย มนุษยธรรม ว่าว่ามันควรไหมใช่ป่ะในการที่คุณจะไปเปลี่ยนอะไรบางอย่างในธรรมชาติที่สร้างมามันควรหรือเปล่ากฎหมายอ่ะมันจะมันจะแก้ยังไงกฎหมายมันสำคัญมาก regulation จะตามทันไหมว่าเฮ้ยเราจะอนุญาตให้ซูเปอร์ฮีโร่เกิดมาไหม เข้าใจป่ะคือเราจะ เราจะแปลงจนเขาเป็นกลายเป็นกัปตันอเมริกันไหม เออคือมันเป็นคำถามที่โลกต้องตอบนะ ว่าเฮ้ยแล้วรัฐบาลจะยอมเปล่าโคลนนิ่งได้ไหมลูกเราเสียชีวิตไปเราจะโคลนคนใหม่ขึ้นมาได้หรือเปล่าหรือเราจะเอาความจำของเราไปเก็บในคอมพิวเตอร์ได้ไหม เพราะว่าอีลอน มัสก์มันบอกว่าในอนาคตมันจะเอาความจำของมันเก็บไว้ใน คอมพิวเตอร์มันบอกมันจะไม่ยอมตาย เพราะสมองมันมีความสำคัญมาก มันจะเอาของมันเนี่ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เออก็ก็ดีก็คิดได้ก็ทำไปแล้วในอนาคตพวกเราจะไม่จำเป็นต้องใช้มือถือแล้ว ถูกปะเราอาจจะฝังชิปเข้าไปในหัวแล้วต่อเข้าเส้นประสาทเลย เสร็จแล้วพรุ่งนี้เวลาเรามองตากัน สวัสดี เฮ้ยไปไหนมา อืมคราวนี้พูดง่ายคือเราอยากติดต่อสื่อสารอะไรเราก็มองตากัน แล้วต่อไปในอนาคตเราก็ใส่สเปคเข้าไปในสมองเราสเปคผู้หญิง ผู้หญิงก็ใส่สเปคผู้ชายหรือผู้ชายก็ใส่สเปคผู้ชาย ผู้หญิงก็ใส่สเปคผู้หญิงเข้าไปแล้วพอเราเดินใกล้กันปุ๊บมันก็จะตึ้ง มึง สเปคกูมาแล้วเอาตรงกัน สเปคกู เดี๋ยวเพิ่งกุมขมับครับผมพูดเรื่องจริง คือในอนาคตมันเราไม่รู้มันจะก้าวไปถึงขนาดไหนเหมือนกันนะครับ อ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นคือหลักการในการลงทุน ไอ้ไอ้หุ้นพวกเนี้ยไอ้หุ้นพวกเนี้ย คือที่อยากจะบอกเนี่ยว่าเซอร์เจบรินไปลงทุนหุ้นพวกเนี้ย เขาหรือแม้กระทั่งบิลเกตไปลงทุนหุ้นไอ้พลังงานทดแทนอันหนึ่ง ที่ใช้กระจกส่อง ส่องแสงดวงอาทิตย์อะครับแล้ววิ่งไปที่จุดจุดเดียวแล้วไปต้มน้ำอะครับแล้วก็สร้างไฟฟ้า เป็นพันกว่ากระจกแล้วใช้ เอ ไอ คำนวณให้สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ไปที่จุดเดียวเหมือนเราเผาเผามดอะ เราเคยเล่นใช่ป่ะเอากล้องขยายอะเราส่องแสงไปรวมจุดที่เดียวแล้วไปเผามดอะสงสารมันมากเลยสมัยก่อนแรกๆก็เผาแรกๆก็เผาหญ้าไปมาเผาแมลง โคตรเร็วเลยเด็กๆไม่รู้เรื่องไง อ่าแต่ว่าไอเนี้ยไอ้บิลเกตมันไปลงทุนพวกเนี้ย คือถามว่าลงทุนแบบเคที่วูดอะไรเงี้ยได้ไหมได้ มีคนถามผมเหมือนกันว่าทำไมวอร์เรนบัฟเฟตไปลงทุนในหุ้นประเภทแบบโหดีๆเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปลงทุนเล็กๆไหมบอกนิดนึงนะครับวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยมีสี่สิบบริษัทที่เขาลงทุนนะครับใน Berkshire Hathaway มีบริษัทแปลกๆอยู่เยอะนะครับ แต่เขาลงแบบ tail investment คือ Apple สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ หุ้นแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อิเละเขะขะในตัวที่เขาคิดว่าเฮ้ยแม่งอาจจะเจ๊งก็ได้แต่น่าลอง อย่างเช่นเซอร์เจอร์บรินเจ้าของ Google ไปลงทุนไอ้บริษัทที่แปลง ดี เอ็น เอ อาจจะไม่เกิดก็ได้ อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้บิลเกตไปลงทุนอะไรแปลกๆบิลเกตไปลงทุนในบริษัทผลิตวัคซีนที่ที่รักษาโรคเอดส์ ซึ่งอาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่เขาไปลงทุน เผื่อเกิดปุ๊บรวยเลยไหม โอ้โห มันไม่เคยมีใครทำได้ แล้วเผอิญมีคนฉีดวัคซีนป้องกัน เอช ไอ วี ได้อ้าวรวยสิ มันก็เขาก็ไปลงแต่เขาลง เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาไปลงทุนหุ้นอะไรครับ บิลเกต Berkshire Hathaway แล้ว Berkshire Hathaway ไปลงทุนอะไรฮะ Apple แล้ว Apple เป็นศัตรูกับใครครับ Microsoft แล้ว Microsoft เจ้าของเป็นใครครับบิลเกตมึงบ้าเปล่าบิลเกต <laughs> งงไหมชีวิต บิลเกตไปซื้อ Berkshire Berkshire ไปซื้อ Apple Apple เป็นเป็นเจ้าศัตรูกับ Microsoft แล้วอีบิลเกตก็เป็นเจ้าของ Microsoft แล้วมึงไปซื้อ Apple เอาก็แม่งหน่อย วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นั่นเหมือนกับ ดี แท็ก ซื้อ True True ซื้อ Advance Advance มาซื้อ ดี แท็ก วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยแต่นั่นคือเขาเรียกว่า tailing tailing ผมต้องบอกว่าถ้าคุณอยากลงทุนอะไรแปลกๆนะ ที่ไม่ใช่ Starbucks ที่ไม่ใช่ Nike ที่ไม่ใช่ Hermes ไม่ใช่ Louis Vuitton ไม่ใช่ Chevron ไม่ใช่เอ่อ Apple Google Amazon หรือ ซี พี โอ บี ดี เอ็ม เอส แต่อยากจะเล่นกับมันนะ Tail investment ลงไปนิดนึง แล้วลุ้นไปกับมัน เจ๊งก็เจ๊ง ช่างมัน แต่ถ้ามันรุ่ง งานเนี้ย อย่างอีลอน มัสเนี่ย ไปลงพวก Starlink แล้วไปลงไอ้เนี่ยธุรกิจยิงจรวดไปดาวอังคารอ่ะ ก็ไปลงทุนเผื่อแบบ เฮ้ย ถ้ามันทำได้ แล้วนี่ไม่ถึงขนาดคิดจะไป สร้างบ้านที่ดาวอังคารแล้วนะ อีลอน มัสอ่ะ เราก็ไปลงทุนกับเขาดู เพื่อถ้าเขาไปได้ เราก็ได้กำไรกับเขา ถ้าไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเสียเสียไป แต่เราก็มาลงทุนหลักๆไอ้ไอ้พวกนี้ก่อนนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับหุ้นตัวเล็กๆ นี่คืออัตราส่วนทางการเงินของ ซี พี โอ นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น ไล่เอาจนถึงปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า พอนะครับ สองพันยี่สิบ มีโควิด กำไรสุทธิต่อหุ้นดีไหม อัตรากำไรขั้นต้นสวยไหม ค่าใช้จ่ายต่อรายได้ นิ่งไหม อัตราดอกเบี้ยต่อ อี บิท อย่าเพิ่งดูตรงนี้นะ <laughs> อย่าเพิ่งดูตรงโควิดนะ ดูแค่ สองพันสิบเก้า อาร์ โอ อี มี อาร์ โอ อี ลดลงหน่อย เพราะไปซื้อ E Macro <laughs> นะครับ ก็อยู่ประมาณ สาม ก่อนหน้านี้ สามสิบ ลงมาเหลือ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นโควิดก็อยู่ สิบเจ็ด อันนี้คืออัตราส่วนทางการเงินของ ซี พี โอ นะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากเราพอเราคำนวณอัตราส่วนทางการเงินแล้วมาตอบคำถามผมหน่อยว่า คุณบริษัทที่คุณเลือกอ่ะสามารถผ่าน แรงทั้งห้านี้ได้ไหมสามแรงนี้เอาไว้ดูว่าจะซื้อหุ้นอะไรนะครับ อันแรกเลยเนี่ย บริษัทนี้เนี่ยสามารถต่อรองกับผู้ขายวัตถุดิบได้ไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเอา watch list ของหุ้นให้คุณดูแล้วมันเราเดี๋ยวเรามานั่งพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวเปิดหลังจากหน้านี้แหละ เพราะเราจะเลือกหุ้นแล้วถูกปะนะครับ ผู้ขายวัตถุดิบเนี่ย เราต่อรองกับเขาได้ไหม เช่น ซี พี โอ ซี พี โอ ต่อรองกับคนที่เอาของมาขายในร้านเขาได้ไหม บี ดี เอ็ม เอส ต่อรองกับผู้ผู้ที่ขายเครื่องมือทางการแพทย์ได้ไหมผู้ขายยาเขาได้ไหมได้ปตทต่อรอง ราคาน้ำมันในตลาดโลกได้ไหม ไม่ได้อ่ะปูนซีเมนต์ไทยต่อรองราคาก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันในตลาดโลกได้ไหมไม่ได้ปิโตรเคมีต่อรองได้ไหม พี ที ที จี ซี ต่อรองได้ไหมไม่ได้ แอดวานซ์พอต่อรองราคากับหัวเว่ยได้ไหม ไม่ได้ หัวเว่ยมันใหญ่ นะครับแต่ถ้าซื้อเยอะๆก็ยังพอต่อรองได้แต่ไม่ถึงขนาดเสียหายยังพอต่อได้ ซี พี เอ็น คุณว่า ซี พี เอ็น เซ็นทรัลพัฒนาต่อรองกับผู้ผู้มาเช่าได้ไหม ได้คิวมันเต็ม เนี่ยคุณตอบคำถามตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บคุณมาตอบคำถามต่อไปนะครับบริษัทนี้ต่อรองกับลูกค้าได้ไหม ขึ้นราคาสินค้าได้ไหมลูกค้าต้องใช้ไหม
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ลูกค้าไม่ใช้ได้ไหม ใช่ไหมครับหลุยส์วิตตองแคร์ลูกค้าไหมไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรให้ต่อแถวด้วย โอ้ ยิ่งกุชชี่ไปไปไป collaborate กับอะไรสักอย่างหนึ่งกับดารา จีนสักคนหนึ่งอ่ะโหยขายดีมากเลยแล้วมันมันเต็มอ่ะแล้วไปกว่าจะได้มายากมากอ่ะไอ้รุ่นอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ ผมก็ไม่รู้จักดาราเท่าไหร่นะเห็นพอดาราคนนี้เขาถืออ่ะถือปุ๊บ ก็ของหมดทันทีเลยอ่ะ เร็วมากแต่กวีถืออะไรไม่เห็นหมดสักที <laughs> นะฮะ ขึ้นราคาได้ ไหม ซี พี โอ คุณต่อราคาเขาได้ไหมคุณเขาขึ้นราคาสินค้าคุณไปต่อรองอะไรเขาได้ไหมเขาอยากขึ้นก็ขึ้น คือมาม่าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกับเขา เขาก็ขายหกบาทเหมือนเดิมคุณก็ส่งราคามา เขาขึ้นเจ็ดบาทไอ้ทางนู้นน่ะขึ้น เซเว่นอีเลฟเว่นก็ขึ้นเป็นเจ็ดบาทแต่ต้นจริงๆกำไรมันเท่าเดิมเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวกับราคาสินค้าที่ขึ้นเขากินที่ margin อย่างเดียว ถูกไหม พอคุณตอบสองอันนี้ได้ว่าเฮ้ยใช่ได้ว่ะอย่างน้อยอย่างน้อยเรื่องนี้สำคัญมากต่อรองกับลูกค้าได้บริษัทไหนที่ต่อรองกับลูกค้ามีอำนาจในการต่อรองกับลูกค้าได้สูงถ้าคุณไม่รู้คือไม่รู้นะโอเคป่ะ ผู้รับเหมาถึงมีปัญหาไงผู้รับเหมาส่วนใหญ่จะตายตรงนี้ ต่อรองกับลูกค้าไม่ได้เลยเช่นไปไปรับเหมารถไฟฟ้ากับ รัฐบาล คุณไปต่อรองกับรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวคู่แข่งมาเป็นแถบเลย แล้วทรูก็เอาไปผมแล้วกลัวจริงๆเลยเนี่ย ซี พี อ่ะเอารถไฟฟ้าความเร็วสูงไปอ่ะ คล้ายๆกับตอนที่ ซี พี อ่ะเคยเข้ามาแล้วเอาไอ้ไอ้โทรศัพท์ fixed line ไปสมัยนู้นน่ะที่เป็น True อ่ะ ที เอ สมัยก่อน Telecom Asia กลัวมากเลยอ่ะ ถึงผมไม่กล้าลงทุนคือแต่โชคดีมันเป็น ซี พี Group ไงเขาไม่ได้เอา ซี พี โอ ไปซื้อรถไฟฟ้าด้วยไงก็ยังสบายใจกับ ซี พี โอ หน่อยแต่ ซี พี Group นี่แบบ เอาแรงนะเอาใหญ่นะผมก็ยังเสียวๆอยู่ถ้าผมเป็น ซี พี Group ผมก็ไม่ซ้าซื้อหุ้นเขานะเพราะไปเล่นกับรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่ลงทุนมหาศาลนะ นะครับสังเกตได้เดียวผู้รับเหมาจะตายตรงนี้ตลอดเลยนะเพราะว่าเขาต่อรองไม่ได้ ไอ ที ดี ซี เค นะตรงนี้ไม่ได้เลยยิ่ง ไอ ที ดี ซี เค คุณทำตรงนี้คุณได้ไหม เจอตรงนี้ก็ไปได้ป่ะไม่ได้อีก โรงไฟฟ้าก็ไม่ได้เอาพูดจริงๆแต่โรงไฟฟ้าข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่ได้ต่อรองเขารับรายได้นิ่งๆไปเลยจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขาได้รายได้นิ่งๆไปเลยเพราะ margin มันจะนิ่งพอคุณตอบสองคำถามนี้ได้ปุ๊บตอบคำถามที่สามผมครับเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ไหม ถ้าคุณตอบสามคำถามนี้ได้แล้วเป็นผู้นำด้วย บริษัทนี้น่าซื้อ บริษัทนี้น่าซื้อถ้าตอบไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแต่เราตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเข้าใจผมไหมเพราะคุณไม่มีศักยภาพพอที่จะตอบคำถามนี้ได้ในบริษัทนั้น คุณตอบคำถามได้ไหมว่าสตาร์บัคมีอำนาจต่อรองกับร้านกาแฟแค่กับเม็ดกาแฟที่ขายเขาได้มากน้อยแค่ไหน มีอำนาจต่อรองเยอะไหม ลูกค้าเจอราคาขึ้นไปบ่นไหม มันขึ้นแล้วนะครับ ร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบเนียนเลยมึง เนียนเลยมึงนะแล้วไอ้ไอ้เจ้าของแก้วเนี่ยไอ้ผู้ผลิตแก้วเนี่ย ขายแก้วแพงกับสตาร์บัคได้ไหม ไม่ได้อีก ถูกป่ะฮะแล้วแต่พนักงานสตาร์บัคน่ารักมากนะครับเขาถูกสอนมาทุกประเทศทั่วโลกครับจำชื่อลูกค้าเก่งมาก แล้ว มีครั้งหนึ่งผมโคตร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 ดีเลยรู้สึกดีนะรู้สึกดีกับบริการมากเขาไปยืนต่อแถวนู่นเลยนะฮะ คือคนเขาต่อแถวเยอะไงเผอิญร้านสตาร์บัคของผมมาอยู่ตรงข้ามสถานทูตอเมริกาจะมีคนทำวีซ่าบางทุกวันไหนก็ไม่รู้อะแล้วคนทำวีซ่าเขาก็จะมากินของมากินที่สตาร์บัครอสถานทูตเปิด ผมก็ยืนรออยู่ตรงเนี้ย เราก็โอ้โหกว่าจะสั่งได้คงอีกไหนนาทีกว่าจะทำเสร็จใช่ป่ะคนต่อรองปรากฏว่าพอผมเดินไปถึงคิวเว้ย เชื่อไหม พนักงานหยิบเอากาแฟที่ผมสั่งทุกวันเอามาตั้งไว้ข้างหน้า ยื่นจ่ายเงินจบเอากาแฟไปเลย ยังไม่ได้สั่งสักคำ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้อยากกินอันนี้ว่ะ <laughs> วันนี้กูขอเปลี่ยนได้ป่ะ <laughs> เผื่อจะได้ฟรีแก้วเนี่ย <laughs> เปล่าล้อเล่นคือมันรู้สึกแบบประทับใจไงใช่ป่ะคือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เฮ้ยเขาสอนพนักงานหรือพนักงานมันมีใจ แต่ผมไปสตาร์บัคหลายเจ้าอ่ะมันเป็นแบบนี้หมดไงเขาจะบอกสวัสดีค่ะคุณวี อ่าซึ่งแรกๆเขาเขียนผมเป็นคุณบีนะ คือผมพูดยังไงก็จะเป็นบีอย่างนั้นแหละ บอกวีก็จนสุดท้ายผมต้องบอกผมไม่ใช่บีนะผมวีอย่างเงี้ยวีวีวีพอคุณไปอเมริกาคุณจะรู้ว่าวีอ่ะพูดยากมาก อย่าไปตั้งชื่อลูกว่าวีนะแม่งพูดยาก ตั้งอะไรไปก็ตั้งเดี๋ยวเพราะวีอ่ะวีอย่างเงี้ยวีอย่างเงี้ยฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องมันต้องเอาริมฝีปากล่างเนี่ยไปแตะฟันบน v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  ไม่รู้อะไรของแม่งอ่ะ ฝรั่งมีไหมเนี่ย v อะไรก็ไม่รู้ของมัน วานิลาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบแล้วไอ้ฟันกูฟันฟันฟันเอาริมฝีปากล่างไปแตะฟันบนฟันกูก็เหยินอีกแม่งไม่ถึงอีกแล้วเวลาเป็นตัว S เนี่ยเวลาตัว S อ่ะเวลาพูดคุณพูด S สิงคโปร์เนี่ย คุณจะมาสิงคโปร์เฉยไม่ได้นะเขาไม่รู้เรื่องนะต้องซิงมันถึงว่าคุณต้องเอาน้ำลายอ่ะพุ่งไปใส่หน้าเพื่อนคุณอ่ะ ยิ่งน้ำลายคุณพุ่งไปมากเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่า S คุณอาจจะชัดมาก ซึ่ง แล้วตัว F ตรงลิ้นโอ้วุ่นวายมากตอนที่เรียนนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเขาตอบคำถามตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเขาคือผู้ผู้คุณที่เงินซื้อแต่คำถามก็คือว่าถ้าคุณจะขายคราวนี้มาถึงตอนที่ขายคุณแล้วนะ ถ้าจะต้องขายสิ่งที่คุณขายใครหนึ่ง มีคู่แข่งที่เข้ามาทำให้เขาเสียอำนาจไหม มีคู่แข่งไหมเช่น Apple เข้ามาแทน Nokia ตามผมทันไหมเช่น เอ ไอ เอส ทำไฟเบอร์เริ่มเข้ามา threat Triple Broadband JAS เริ่มมีปัญหา เพราะ เอ ไอ เอส มาแย่งลูกค้าเขาไปเยอะมาก แล้วมี เอ็น ที Broadband อีก คู่แข่งมาใหม่สองเจ้าเลยนะจากเมื่อก่อนมี Triple Broadband กับ True และแยกลูกค้ากันอีกนะ True มึงทำองค์กรไป เดี๋ยว Triple Broadband ทำลูกค้า private รายย่อย ไปไปมา True มาแข่งรายย่อยอีก แต่ JAS ไปหาองค์กรไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรนะไปหาองค์กรไม่ได้แล้วมี Advance มาแข่งรายย่อยกับกูอีกแล้วมี เอ็น ที Broadband มาสู้อีกไปรวมไอ้ที่รวม แคท กับ ที โอ ที เข้าหากันตายไปแล้วคู่แข่งเข้ามาใหม่ JAS ตาย เกิมทีเดียวเป็นผู้นำ Triple Broadband ต่อรองอำนาจกับลูกค้าได้ ต่อรองกับวัตถุดิบผู้ขายวัตถุดิบได้ต่อรองกับพวกสายพงสายไฟได้วันนี้ต่อรองไม่ได้แล้วไม่ได้เป็นผู้นำแล้วเพราะมีคู่แข่ง ที่เข้ามาใหม่คุณก็ต้องรีบขาย แจ๊สทันทีที่คุณซื้อเพราะมันเปลี่ยนพื้นฐานระยะยาวไปแล้ว ก็ต้องตอบอีกว่าแจ๊สจะกลับมาได้ไหมเหมือนจะต้องตอบว่าโนเกียจะกลับมาได้ไหม เข้าใจปะเหมือนแบล็คเบอร์รี่จะกลับมาได้ไหม เมื่อก่อนสมัยก่อนแบล็คเบอร์รี่เลียนแบบไปเมืองจีนผมเห็นเหมือนแบล็คเบอร์รี่เลยนะแต่ยี่ห้อมันคือบลูเบอร์รี่ สุดยอดมาก เออไม่รู้มันยังไงไปซื้อที่ตลาดปักกิ่งอ่ะไอ้ตลาดรัสเซียที่ที่ปักกิ่งอ่ะมันมีตลาดรัสเซียไง ผมอ่ะเป็นคนที่แบบโอ้โหเราเป็นนักลงทุนใช่ป่ะเราก็ต่อว่าเราต่อเยอะแล้วนะไอ้เข็มขัดปลอมอ่ะมันให้ไปซื้อเข็มขัดปลอมอ่ะไอ้หลุยส์วิตตองอ่ะเราก็ซื้อมาอ๋อยี่สิบหยวนมันเริ่มจากร้อยหยวนก่อนร้อยหยวนเนี่ยผมแค่ต่อห้าสิบหยวนผมก็คิดว่าจะโดนด่าแล้วนะผมต่อแค่ยี่สิบหยวนยี่ต่อไปเลยกล่าวว่ากูจะไม่ซื้อยี่สิบหยวนมันมันทันทีเลยโอเค เชี่ยโดนหลอก ยี่สิบหยวนพอเราไปเจออีกร้านนึงเราเจอหลุยส์วิตตองแต่อีกคนละลายนะแต่มันน่าจะมันน่าจะราคาพอมันก็บอกมาเหมือนกันเลยทุกร้านบอกราคาเดียวกันเลยร้อยหยวน ผมบอกไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี่ยี่สิบหยวน สิบหยวน ไม่มีทางขายกูแน่ด่ากูแน่นอน โอเค เช็ดสองอันละ <laughs> สามสิบหยวนละ ไป ไปอีกร้านหนึ่ง ไปอีกร้านหนึ่ง ร้อยหยวน เมื่อกี้ยี่สามยี่สิบสิบห้าหยวน แม่งด่ากูละไอ้โง่เสียงโง่เนี่ยเสียงของผมเนี่ยมันสุกมันจะกูด่ากูชิบหายเลยวะโอ้โหแล้วกูก็เดินไปหนึ่งสองสามโอเค มาจากข้างหลัง <laughs> แล้วในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเมื่อต้นทุนเราแพงใช่ป่ะเราก็ซื้อถัวเฉลี่ย <laughs> ดูดิว่าเฮ้ยแต่คุณไปเมืองจีนไปไปตลาดตอนนี้มันก็ไม่ได้ไงถ้าคุณไปตลาดรัสเซียนะคุณต่อแม่งไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าไปซีเรียสต่อไปเลยอย่าไปต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ ต่อไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนาฬิกาเนี่ยไปซื้อโรเล็กมาใช่ไหมเออโอเคไหนลองดูซิว่าของปลอมเป็นยังไงแล้วก็ลองซื้อมาลองดูมาส่องกับของจริงดูซึ่งมันโคตรต่างเลยนะถ้าถ้าคุณมีคือเวลาดูด้วยตาเปล่าบางทีมองไม่เห็นนะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับของจริงคุณจะรู้ตอนนั้นซื้อรุ่นเดียวกันที่อยู่ที่เมืองไทยไงก็เลยลองกลับจะลองมาเปรียบเทียบดูว่ามันต่างกันขนาดไหนพอมาดูโอโอเคถ้าเราเห็นของจริงของปลอมจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่ไม่น่าเชื่อนะครับตอนที่อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยมันก็เดินดีนะ พอลงมาถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ยไม่รู้เป็นไรเข็มหยุดเลยอะ แล้วก็แบบเฮ้ย แม่ง มันแพ้อากาศเปล่าวะ <laughs> มันต้องอากาศเย็นใช่ไหมมันถึงจะหมุนเราก็ลองเอาไปเข้าตู้เย็นดูสักพักหนึ่ง <laughs> ปรากฏว่ามันไม่หมุนแล้วมันเจ๊งนะครับอ่ะโอเคนี่คือคู่แข่งที่จะเข้ามาใหม่นะครับคุณดูให้ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มักเรามักจะพลาดก็คือสินค้าและบริการทดแทนเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า Apple มาแข่งกับ Nokia BlackBerry ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือกล้องดิจิตอลมาแทนกล้องฟิล์มเลยนะ คือ สินค้าหรือบริการทดแทนเลยนะมันเปลี่ยนโลกไปเลยนะมันไม่ใช่มือถือเหมือนเดิมเช่น Samsung มาแข่งกับ Apple แล้วชนะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้อีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้คือ Facebook มาแทนช่องสาม ตามผมทันไหมครับกล้องดิจิตอลมาแทนกล้องฟิล์ม วิดีโอไม่มีแล้ววันนี้ใครเห็นเทปวิดีโอบ้างไหมฮะเทปวิดีโอไม่มีแต่ซีดียังพอมีอยู่ ถ้าคุณแบบอยากจะอินกับเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel อะไรอย่างเงี้ยบ้านผมก็มีนะ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel เปิดทีเมียด่าปิด เปิดได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแม่งด่าไปถึงแม่งเดิมเมื่อเปิดเสียงดังนะพี่อะไร เปล่าก็มันอยากดูหนังดังๆบ้างไม่ได้หรอ คือทีมันดูซีรีส์เกาหลีทั้งวันไม่ว่าเลย <laughs> นะอ่ะนี่คือเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตามว่าอ่ะสมมุติว่าถ้าคุณซื้อ บี ดี เอ็ม เอส ตอบตรงนี้ได้ ตอบตรงนี้ได้เป็นผู้นำ คู่แข่งที่จะเข้ามาใหม่ก็ยากถูกป่ะ สินค้าหรือบริการทดแทนจะมาแทนอะไรกับโรงพยาบาลเราก็ไม่รู้ในอนาคตนะสมมติถ้ามียาอมตะขึ้นมา สมมุติหรือไอ้บริษัท ดี เอ็น เอ มาเกิด ทำได้แล้วกฎหมายอนุญาตจากนี้ไปจะไม่มีคนเป็นโรคอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อ บี ดี เอ็ม เอส คุณไปซื้อไอ้หุ้นที่เซอร์เจอร์บินมันไปซื้อด้วย เป็น tail investment เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากไอ้นี่ล้มเหลวแต่ยากเนาะในการที่จะหาอะไรมาแทนเพราะธุรกิจนี้มันอยู่มาตั้งนานแล้ว Advance ถ้าคุณซื้อ Advance คู่แข่งที่เข้ามาใหม่ทำอะไร Advance ได้ไหม JAS หรือใครเข้ามาใหม่ตอนนี้ทำอะไร Advance ได้ไหมมันทำอะไรไม่ได้ สินค้าทดแทน ห้าจี มีไหมตอนนี้ยังไม่มี แต่อนาคตมีคุณต้องรีบรู้ คุณต้องรู้แล้วแล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่ามันจะมาทดแทนได้ ก็เพราะว่าคุณรู้ว่า Advance เป็นยังไงไง เพราะคุณรู้ว่า บี ดี เอ็ม เอส เป็นยังไงไง เพราะคุณรู้ว่าปตท ซี พี โอ เป็นยังไงไง แต่ถ้าคุณไม่รู้เลยว่ามันมาได้ยังไง คุณจะรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ แล้วคุณจะต้องขายหุ้นตัวนี้ทิ้งอ่ะ บ้านปูอะทำไมต้องขาย ผมมาซื้อมา ผมจำได้เลย ผมซื้อมา เก้าสิบเจ็ด บาท ผมขาย สี่ร้อย ขึ้นไป แปดร้อย ก็ไม่ขาย มาขายตอน สี่ร้อย เพราะรู้แล้วว่าอะไรฮะ พลังงานสะอาดมาแล้ว เลิกใช้ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติมา shale gas shale oil มา คนใช้รถไฟฟ้า ถ่านหินจะเลิกใช้ บ้านปูก็เลยต้องขาย แต่ขาย สี่ร้อย แต่ตอนนี้อย่าไปซีเรียสนะเพราะ สี่ร้อย ก็คือ สี่สิบ เพราะมันแตกพามาเหลือบาทหนึ่ง คือเนี่ยคือสิ่งที่คุณแบบคุณซื้อแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าคุณซื้อเพราะอะไร แล้วจากนั้นมาเป็นต้นมาผมไม่กล้าซื้อหุ้น commodity อีกเลย เพราะมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจนะ เวลาคุณซื้อคุณดูห้าอัตราส่วนนี้ได้ คุณดูห้าอัตราส่วนนี้ได้แล้วนะ ห้า ห้าอันที่ผมพูดไปตรงนี้ว่ามันนิ่งไม่นิ่งยังไง บางอันมันอาจจะเหวี่ยงบ้าง แต่มันสามารถพอที่จะรักษาอยู่ในระดับที่สูงได้ ไอ้ตรงโควิดตรงนี้เราไม่ต้องไปดูมันนะ เพราะว่ามันมันมันไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าโควิดแล้วเจออะไร แล้วคุณลองมาตอบคำถามพวกนี้ดู ถ้ามันผ่านเราได้ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้ มันไม่ได้เกิดการ disrupt แบบนี้ ว่าไอ้นี่มาแทนไอ้นี่ ไอ้นี่มาแทนไอ้นี่ เกิดการ disrupt แบบนี้แล้วมันมีปัญหาอะไรกับบริษัทเราไหมนะฮะ แล้วเราถึงจะซื้อมัน
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ